ສະບາຍດີ ສະບາຍດີແມ່ນຮ້ານອາຫານຂອງນ້ອງຊາຍ ເພິ່ນຢູ່ California ນີ້ແຫຼະເນາະ ເພິ່ນເປັນເຈົ້າຂອງຮ້ານ ແມ່ນສະຫຼອງ ນາມສາ ນາມສະກຸນນາມສາ ແມ່ນເພິ່ນນີ້ແຫຼະເປັນຜູ້ຈັດງານ Sabaidee festival ເນາະ ທີ່ວ່າພວກໄອດາກັບແຟນນີ້ເດີນທາງມາช่วยงานในสหรัฐนะคะ ແລ້ວກະເພິ່ນກະຂາຍເຄື່ອງດື່ມ ມີເບຍສິງ ເບຍລາວ ມີນ້ຳຊາກາແຟ ທຸກຢ່າງ ຜັດໄທ ຜັດຊີອິ້ວ ເພິ່ນ ເພາະມັນເປັນສວນອາຫານເນາະ ສວນລວມ ມັນເປັນໂຊນຟູດ ຊື້ແລ້ວກະສັ່ງອອກໄປນັ່ງກິນຢູ່ບໍລິເວນ ຖ້າວ່າອາກາດດີ ເຮົາກະ ເພິ່ນມີເປັນສວນອາຫານ. ນີ້ ແມ່ໃຫຍ່ດານີ້ກະມາແວະຢ້ຽມຢຽນທັກທາຍນ້ອງໆ ແຕ່ວ່າເຮົາມາຊ່ວຍງານເນາະຈ້ະ. ທີນີ້ເຮົາກໍມາຕໍ່ງານກັນຕໍ່ ຊິຕຽມໄປຂາຍອາຫານຢູ່ງານ Festival Fest ນີ້ແຫຼະ Sabaidee fest ນີ້ແຫຼະຈ້ະ. ຕຽມຫັ່ນມະລະກໍ ຫັ່ນຜັກ ຫັ່ນ ເບິ່ງມະລະກໍນີ້ ປາດ ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງຄວາມອະລັງການເດີຈ້ະ. ນີ້ແຫຼະຈ້ະ ຊິເອົາໄປຂາຍ ສົ້ມຕຳ ເຂົ້າໜຽວ ແລ້ວກະໄກ່ທອດ. ເບິ່ງແມ່ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງມັນມີຈັກກີ່ຄຸກີ່ຄຸນີ້ນະ. ນີ້ເບິ່ງເດີ ນີ້ມະນາວກະໂອດ ໂອດ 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 ໂອດ. ທີມງານເບິ່ງບັນດາໜຸ່ມໆສາວໆ ອັນນີ້ກະຫໍ່ຂຽບໝູກັນ ນີ້ ໂອ້ຍ ເຍອະແຍະ. ມື້ອື່ນນີ້ເປັນມື້ make money ແລ້ວນີ້ນະ. ຜູ້ຫັ່ນຜັກກະຫັ່ນໄປ. ປາດ ບັກປີມາຈາກເມັກຊິໂກ.
ຊິໂກຊະບໍ?
ແມ່ນຊະບໍ? ແມ່ນຕົວະ ມາຈາກປະເທດອັນນ່າ ມາຈາກເມັກຊິກ.
ເມັກຊິໂກຫວາ?
ນີ້ເຫັນໄໝ? ເພິ່ນຕຽມອັນນ່າ ເພິ່ນຕຽມອັນນ່າ ເຫຍື່ອເຂົ້າປຸ້ນ. ໂອ້ ອັນນີ້ແມ່ນນາງເອກ ແມ່ນນາງເອກເຟຣສໂນເດີນີ້ເດີ ນາງເອກເຟຣສໂນຕຽມອັນນ່າ ເຫຍື່ອເຂົ້າປຸ້ນໃສ່ບັກປີ ເບິ່ງແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນັ້ນປີ ເຫັນໄໝ ເຫັນໄໝ? ບ້ານຂ້ອຍແພງແພງ ເອີຈອນ ຝຣັ່ງນີ້ຢ່າງໜ້ອຍກໍ 20 ກວ່າດອນ. ໂອ້ ໂຕ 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 ໂຕ.
ແພງໂພດເນາະ. ກໍຖິ້ມຄືມັນແກ່ ເຂົາຈະຕັດແກ່ໂພດອະ.
ເອົາກະຫຼ່ຳ ເອົາກະຫຼ່ຳ ເອົາອັນຫົວກະຫຼ່ຳລົງໃນນ້ຳ ແລ້ວຈັ່ງຊອຍປີໃສ່ ມັນຈັ່ງບໍ່ອັນນ່າ ຈັ່ງບໍ່ແຫຼ ສີມັນງາມ ເຫັນບໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ?
ແລ້ວກໍມັນກໍໃສ່ ມັນກໍບໍ່ສົ້ມ ມັນກໍບໍ່ເສຍ.
ງາມຈ້າ ເບິ່ງແມ.
และแล้วก็มาถึงสถานที่จัดงานพี่น้อง อันนี้เป็นซุ้มทางเข้า เฮ็ดเป็นซุ้มใส่ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองนี่มันก็แม่นนั่นของปลอมนั่นแหละเนาะจ้ะ แต่ว่าเอามาโชว์ เพราะว่าดอกแท้เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ที่จะเอามาทำใหญ่ขนาดนี้ มันมีกันจักแม่นจักกี่ร้อย กี่ร้อยกี่พันนะ ดอกเนาะจ้ะ ดอกเขาก็ห้อยเป็นมาลัยมาลัย แล้วก็มาห้อยเป็นที่โชว์ เป็นทางย่างเข้าจะไปในสถานที่ วันนี้ดามาแต่เช้าเนาะจ้ะ ก็มาเบิ่งพิธีเพิ่นเตรียมงานก่อน ก่อนเริ่มงานเพิ่นสิมีการมีพาขวัญ แล้วก็มีตักบาตรก่อนจะเปิดงานเนาะจ้ะ สถานที่เพิ่นก็จะมีโชว์เป็นโซน อันนี้ก็เป็นรถที่แบบว่าน้องๆ เพิ่นจัดมาโชว์ นี่ก็มาฮอดบ่อนสถานที่ที่ว่าเพิ่นสิตักบาตร อันนี้เป็นญาติของดา เป็นน้าสาว แล้วก็น้าบ่าว เพิ่นเป็นอันโต้โผใหญ่เนาะจ้ะ สปอนเซอร์ใหญ่ของเฮาก็แม่นนี่แหละ แล้วก็มีอาวมาจากลาสเวกัสเนาะจ้ะ นี่แหละ ไอดานี่ถือว่ามีโชคนะคะ เพราะว่าอันน้องๆ แล้วก็ญาติ แล้วก็พวกอันน้าๆ เพิ่นก็ให้โอกาสเฮาได้มาเที่ยว แล้วก็ได้มาม่วนซื่นนำพวกเพิ่นเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นโซนที่แบบว่าเตรียมขายของ จะเป็นของระลึก หรือว่าอาจจะเป็นเสื้อผ้า หรือว่าจะเป็นแม่นหยังก็แล้วแต่ แต่ละ เพราะว่ามันสถานที่มันกว้างกว้างพี่น้อง มันเป็นอันสนามกีฬาเนาะ มันเป็นสนามกีฬา ก็ย่างกันจนขาเป๋พู้นล่ะพี่น้อง มันมีอันบ่อนนี้เพิ่นสิเฮ็ดอันจัดงานแบบว่าอันเป็นฟ้อนรำเนาะจ้ะ รำนาฏศิลป์จ้ะ โซนเบื้องนั้นที่เฮาแนมเห็นหั้นจะเป็นเวทีร้องเพลงนะคะ และสีส้มๆ นั่นจะเป็นอัน VVIP เนาะจ้ะ เป็นซุ้ม VVIP ที่ว่าเพิ่นสามารถสัมผัสนักร้องได้แบบใกล้ชิดนะ แม่นบ่ล่ะจ๊ะ ทีนี้ก็กลับมาตรงที่เราจะเตรียมงานกันอีกรอบนึง นี่ก็เป็นวุ่นๆ กันอยู่ เพราะว่าตอนนี้เฮากำลังรอท่า inspection ให้เพิ่นมาตรวจกาว่าอันน่ะ อย. น่ะ มันโอเคบ่ มันผ่านบ่นะจ๊ะ นี่ ในขณะที่รอเพิ่นมาอันน่ะ เปิดไฟเขียวให้เฮา แม่ใหญ่ดานี่ก็ถือโอกาสย่างรอบงาน เนี่ยถ่ายมาให้เพื่อนๆ ดูนะคะ นี่รอบงานนี่ นี่แหละ อากาศดีมื้อนี้พี่น้อง อากาศดีแล้วก็บ่หนาว ประมาณ 16-17 องศา ถือว่าโอเคมากๆ นะคะ นี่แหละจ้ะ นี่ก็เป็นรอบบริเวณงานเนาะ มันจะมีภูเขาทิวทัศน์สวยงามนะคะ นี่ลอสแอนเจลิสเนาะพี่น้องเนาะ อเมริกาซะอย่างพี่น้อง โอ้ย ยืนหนึ่งเสมอ กลับมาเฮือนครัวอีกตามเคย <laughs> ตอนนี้พวกน้องๆ นี่กำลังเตรียมมะม่วง มะม่วงน้ำปลาหวานเนาะจ้ะ ใส่กล่องขายกล่องละ 10 ดอล นี่ มี โอ้ เยอะแยะ แช่น้ำแข็งนิดนึงให้มันกรอบเย็นนะ เสร็จแล้วก็มาแพ็คใส่กล่องแบบนี้พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เตรียมมาตั้งเยอะแยะ ทีนี้ก็มาถึงตอนช่วงจะเที่ยงนะคะ แขกก็เริ่มทยอยมาต่อคิวซื้ออาหารกัน มันจะมีหลายอย่างขายกันน่ะนะ หลายอย่างหลายแนวนะจ๊ะ สนุกเลือกกินว่าเฮาสิกินแบบใด แล้วที่คนรวมเบิ่นนี่ก็แม่นมีศิลปินเริ่มทยอยกันมาแสดงแล้ว เพิ่นสิมีเวลาของแต่ละคนขึ้นมาเนาะ ก็แล้วแต่แฟนคลับของผู้ใด ผู้ใดมักแบบใด นี่คือน้องๆ นาฏศิลป์ของเฮาที่จะมารำโชว์เนาะจ๊ะ ก็จะมีพวกฟู้ดทรัคมาขายอันพิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ แซนด์วิช ก็แล้วแต่ เฮาจะมีแบบอาหารฝรั่ง อาหารลาว อาหารไทย อาหารญี่ปุ่น มีทุกรูปแบบให้เฮาได้เลือก แสดงว่ามางานนี้คุ้มเกินคุ้มพี่น้องนะคะ นี่ ตอนนี้เป็นหยังกั้งคันฮ่มนี่ บ่แม่นฝนตกเด้อพี่น้อง มันแดดฮ้อน <laughs> ตอนนี้ก็จะเริ่มบ่ายแล้วนะคะ กินข้าวเที่ยงกันแล้วก็เริ่มจองเวทีปูสาดกันแล้วบัดนี้เนาะ นั่นละ จักหน่อยนักร้องของแต่ละคนมา ผู้ใดมา เฮามักแบบใดเฮาก็ลุกขึ้นเต้นได้เลยนี่ ทยอยกันมาแล้ว คนเยอะมากๆ พี่น้อง หลักหมื่นกว่าๆ 20,000 พู้นละ ที่เห็นมาหยอมมาแยมนี่เพราะว่าเริ่มทยอยกันมาเนาะจ้ะ มันตอนนี้ยังไม่รวมตัว บางคนก็ไปถ่ายรูปกับนักร้องอยู่เบื้องนั้น บางคนก็ไปซื้อของ เพราะว่าสถานที่มันกว้าง ย่างรอบกันไปพี่น้องเบิ่งแหม แม่ใหญ่ดานี่ก็ย่างจนขาเป๋คือกันได้นี่นะ <laughs> ผู้ใดย่างบ่ไหว เพิ่นจะมีรถบริการ มันคล้ายๆ รถตีกอล์ฟ สนามกอล์ฟนะจ๊ะ เห็นบ่ ขึ้นรถบริการก็แล่นรอบไป นี่คันแม่นผู้เฒ่านี่ก็ โอ้ เดินไม่ได้ ต้องเอาอันรถนั่นล่ะพาไปนะจ๊ะ คันเป็นวัยรุ่นนี่โอเค งานนี้เป็นงานวัยรุ่นพี่น้อง วัยรุ่นนี่เยอะมากๆ ก็ธรรมดาแล้วเนาะ เพราะว่านักร้องของเราก็เป็นพวกแรปเปอร์เนาะจ๊ะ แบบปุ้มๆ ปั๊มๆ ปุ้มๆ ปั๊มๆ ไอดานี่บางทีเดินชนนักร้องแล้วยังไม่รู้ว่าเขาเป็นนักร้อง เพราะว่ามันแม่นวัยต่างกันแต่ โอ้ย หลายสิบปี <laughs> อันนี้เมื่อตะกี้รำโชว์น่ะเป็นของกัมพูชานะคะ นั่นน่ะหรือว่า รู้สึกจะเป็นกัมพูชาค่ะ เพราะว่ามันมีหลายวัฒนธรรมปะปนกันไปเนาะ อันนี้ทีนี้ดาก็จะพาไปเดินชม โซนอื่นๆ ตอนนี้อากาศเริ่มจะค่ำแล้วพี่น้อง เห็นไหมคะ คนจะมารวมตัวกันเพราะว่าประมาณทุ่มหนึ่งขึ้นไปนี่นะ งานนี่จะเปิด เที่ยงถึง no 11 โมงฮอด 4 ทุ่มเนาะจ้ะ นี่ตอนนี้อากาศนี่เริ่มจะค่ำแล้ว รู้สึกว่าวันนี้จะมีโชว์ มีบิ๊กเอ็ม มีกันนภัทรมี หลายหลายคนที่ว่าดาก็บ่ได้
โอเค เพลงช้ามาหลายเพลงแล้วนะครับเพลงต่อไป
จดชื่อมา
อยากเต้นกันบ้างหรือยัง
ทุกคนเนาะจ้ะนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครร้องมั่งตอนนี้นะ
ใครอยากเต้นขอเสียงหน่อย Make some noise โอเค
คะ
เพลงต่อไปนะครับ Who loves Sorry <laughs> โอเค Yeah ไปกดไลค์ในสตอรี่ เธอฉันดูดีและช่วยกัน อยากจะรู้เธอชอบแบบไหนในใจฉัน รักเธอมากเกินมากไปมากกว่ามากมากมายและคนอยู่โสดมันก็ตาย
ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนโซนไปเบิ่งโซนนั่นน่ะ สวนอาหารด้านนี้จะมี จำพวกเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์เนาะแบบต้องมีดีกรีนิดหนึ่งนะจ๊ะ เป็นโซนล้านช้างเนาะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะประมาณ ทุ่มกว่าๆจะ2 ทุ่มแล้วนะคะนั่นแหละจ้ะเปิดไฟแสงสีเรียบร้อย คนในบริเวณนี้ก็มีน้อยเพราะว่าตอนนี้คนไปรวมกันอยู่ด้านหน้าเวทีเพราะว่านักร้องที่แบบว่า plan มา หลายหลายศิลปินจะขึ้นโชว์กัน 3 ชั่วโมงสุดท้ายนี้นะคะ นั่นแหละจ้ะนี่เราก็จะไปคือกันนี่เราก็เตรียมตัว ไปเบิ่งนักร้องเดี๋ยวไปแวะ
แต่ตอนนี้ มาพบกับอายได้บอก
ทีนี้เราก็จะมาในโซนprivate นะคะ อันนี้เป็นหลังเวทีพี่น้อง เป็นแบบส่วนตัว ของบรรดาศิลปินที่ว่าเพิ่น พักกันอยู่ก่อนที่ว่าจะทยอยกันขึ้นไปโชว์ทีละคนสองคนเนาะจ้ะ น้าของดาทั้งสองเพิ่นก็มา แจกทิปให้ ดารานักร้อง แล้วก็มี คนเพิ่นเอิ้นหยังน้อ
Paris.
ฝ่าย ผู้จัดการของศิลปินแต่ละคนเพิ่นก็มาเบิ่งนำเนาะจ้ะ
ฮะ
แล้วอันนี้ที่เฮาเห็นนี่แม่นโสภณาเนาะจ้ะ นักร้องมาจากลาว ศิลปินลาว ดากะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับศิลปิน เป็นบารมีของน้าบ่าวน้าสาว เพิ่นพามาเบิ่งแบบสัมผัสกับนักร้องนะคะ ก็เลยว่า เออ โอเค ถือโอกาสนี้เลย อันนั้นละจ้ะ สำหรับงานคืนนี้ก็ถือว่าเป็นที่พอใจของหลายๆ ฝ่ายเนาะจ้ะ น้าสาวดานี่ก็เป็นแฟนคลับของนักร้อง ดาราคนนี้รู้สึกจะชื่อเจเจบ่จ้ะ นั่นละจ้ะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป